เราไปดู ข้อใดนะคะไม่ควร บอกแล้วนะว่าไม่ควร ไม่ควรใช้ภาษาระดับพิธีการอืม น้องคะถ้าเจอคำว่าไม่ควรใช้ หรือไม่ นะ พี่เคยทวนแล้วเนาะคำว่าไม่ต่าง ที่สุด เจอแบบนี้ปั๊บน้องต้องทำไมคะวงกลมไว้เพราะถ้าน้องขืนไปใส่งานจะเข้านะจ๊ะโอเค สตินะคะดูไม่ควรใช้แสดงว่า ก็คือเอาภาษาระดับอื่นอะหาภาษาระดับอื่น พิธีมอบปริญญาบัตรต้องใช้ภาษาระดับพิธีการ แน่นอนโอ้โหคณะ คณะบดีอธิการบดีแต่งชุดครุย อลังการขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ ข้อหนึ่งตัดทิ้งกอไก่ตัดทิ้ง ประกาศของหน่วยงานราชการเออให้เก็บไว้ได้การกล่าวรายงานการกล่าวรายงานคือพิธีการแน่นอนค่ะ ภาษาเตรียมมาอ่านแบบเปิดแฟ้มคำกล่าวภาษาหรูมากการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณในวันสวนสนาม คืออะไรคะคำสัตย์ปฏิญาณ ข้าพระพุทธเจ้า ลูกเสือหมูอะไรเงี้ยเออ ก็ พิธีการเพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้เฉลยตอบ ขอไข่ค่ะเพราะประกาศของหน่วยงานราชการอย่างที่บอกไงอะไรก็ตามที่เป็นเอกสารออกจากทางราชการนะคะ keyword มันคือประกาศจากราชการเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบขอไข่ค่ะโอเคไปต่อ ข้อสอง ข้อใดใช้ภาษาระดับทำไมคะ อันนี้ไม่ได้มีคำว่าไม่หาคำว่าอะไรเป็นทางการ keyword อันนี้คือมันเป็น choice ที่เป็นแบบภาษาที่แบบผสมกันเนาะดู วิถีชีวิตไทยริมสองฝั่งคลองกลับมาคึกคักอีกครั้งคำถามคือคำว่าคึกคักเป็นภาษาอะไร อ่ะดู เมื่อกระบวนการยุติธรรมปิดฉากลง เฮ้ยดูคำว่าปิดฉาก กระทรวงพัฒนาเศรษฐกิจผุด นโยบายไทยใช้ไทยดี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ส่งเสริมให้เยาวชนทำไมคะ กล้าแสดงออกเออเพราะฉะนั้นตอบอะไรดีเอ่ยทุกคน อะไรที่ไม่มีคำ ที่เป็นภาษากึ่งทางการหรือภาษาระดับ สนทนา เฉลยตอบงองู นะคะเห็นไหมน้องพอจะตอบได้แล้วงองูนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ส่งเสริมให้เยาวชนกล้าแสดงออก อันเนี้ยมัน ง่ายมันง่ายอ่ะมาดู อ่ะเดี๋ยว ขอเลื่อนแป๊บ อย่าเพิ่งรำคาญพี่นะ โอเค ไปต่อ ข้อใดใช้ภาษาระดับทางการ หานะ หาว่าอะไรเป็นทางการ ไปดูว่าอะไรมันไม่ใช่อ่ะ ก็ง่ายเนาะ ปัจจุบันสินค้าบริโภคประเภทอาหารริมถนนถูกปากนักท่องเที่ยวมาก เอาแล้ว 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 มีคำว่าถูกปาก การปฏิรูปการศึกษาไทยยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าใดนัก ดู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  ไม่เข้ารูปเข้ารอย น่าสนใจนะคะ อันนี้ รัฐบาลแถลงว่าเตรียมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน นายกรัฐมนตรียังไม่สามารถสะสางปัญหานี้ อ่า เข้าทำนองว่า ดินพอกหางหมู อ่ะ เฉลย ตอบ ข้อไหนดี ที่เป็นภาษาแบบไม่ใช้ภาษาสนทนาหรือภาษาแบบ เออ เอางี้ น้องเห็นคำว่าถูกปากเข้ารูปเข้ารอยหรือเข้าทำนองว่าไหม มันเหมือนเป็นภาษานิตยสารอะ เออ หรือเป็นภาษาที่อยู่ในโพสต์อยู่ในออนไลน์ที่แบบเราคุยแบบ เออ เหมือนกับบรรณาธิการมาจิจะเจาะแจ๊ะกับทุกคนอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเฉลยตอบ คอควายจ้า เอาครูสุดยอดอะ มันเป็นภาษาแบบเหมือนสนทนาคำถามนะ จำไว้เลยนะ เนี่ย มันอยู่ในเครื่องหมายคำพูด ถูกปะ มันคือ มันคือเหมือนกับเป็นชื่องาน ต่อให้เขาเขียนว่าผู้นำอาเซียนที่ปังปุริเย่เงี้ย แม่งมันใช้ภาษาอะไรของมันอะ แต่มันมีในเครื่องหมายคำพูดอะ เราก็อนุโลมว่าเป็นชื่องาน ต่อให้จะใช้ชื่องานยังไง ก็ถือว่าในเครื่องหมายคำพูดคือชื่องาน เพราะฉะนั้นอนุญาตให้เอามาเป็นส่วนหนึ่งที่ ถ้าเรา ถ้าเราใช้ภาษาทางการทั้งหมดแล้วในเครื่องหมายคำพูดอ่ะ มันเป็นชื่องานเราอนุญาตนะ มองว่าทั้งหมดคือเป็นทางการนะ โอเคป่ะ คือชื่องานเนี่ยไม่เกี่ยว ในเครื่องหมายคำพูดไม่เกี่ยว โอเคไหม เคลียร์ไหม เคลียร์นะ ไปต่อจ้ะ ข้อ ข้อสี่นะ ข้อใดใช้ภาษาไม่เป็นทางการ เอาแล้ว เอาแล้ว อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่เป็นทางการ ก็คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทางการอ่ะ ตรงข้ามกับทางการนะคะ เอามาดู เราสามารถรักษามรดกทางธรรมชาติด้วยการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อืม ดูดีเนอะ ภาษาทางการมันจะดูดี ดูดีเนอะ อืม เก็บไว้ก่อน แก เก็บไว้ก่อน ติ๊กถูกเก็บไว้ก่อน ภาวะหนี้เสียเกิดจากความไม่สุจริตและไม่มีวินัยของลูกหนี้ อืม ดูดีเนอะ ครูคะ ลูกหนี้ คำถามคือ ภาษาทางการเขาก็ใช้อย่างนี้ค่ะ นักเรียนควร ออกความเห็นผลงานชิ้นนี้ด้วยตนเอง ออกความเห็น มาใช้คำอื่นแทนได้ปะ คิดดู คิดดูก่อน ประเทศชาติจะรุ่งเรืองได้ ประชาชนต้องมีความสามารถและคุณภาพ เอ้ย ดูดี ดูดี เฉลยตอบ ตอบอันนี้ คอควาย เอ้ย ทำไมอะครูออกความเห็น คำว่าออกความเห็น มันสามารถแทนด้วยคำที่เป็นทางการกว่านี้ ดีกว่านี้ คิดว่าคำว่าอะไร พิมพ์มาเลยจ้า คิดว่ามันแทนค่าได้ดีกว่านี้ เลิศกว่านี้ คืออะไร เฉลยตอบ แทนค่าด้วยคำว่าแสดงความคิดเห็นค่ะ แสดงความคิดเห็น นะคะ มันจะดีกว่านะคะ ถ้าบอกว่าออกความเห็น มันก็ได้แหละ เออ นะคะ คือมัน มัน มันจะอย่างนี้ ออกความเห็นเนี่ย พี่ครูคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบแสดงความเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีกว่านะคะ ส่วนใหญ่คำว่าออกความเห็นเขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยใช้ในภาษาทางการเนาะ อ่ะต่อค่ะ ข้อห้า ข้อใดใช้ระดับภาษาที่แตกต่างจากชาวบ้านจากข้ออื่นนะคะ เห็นไหมบอกว่าไม่ต่างที่สุดเนาะ อ่ะ ไปดู นักวิชาการทั่วประเทศได้เสนอข้อคิดเห็นต่อ ที่ประชุมสภาใช่ไหม ไม่ได้ใช้คำว่าออกความเห็นแต่เป็นเสนอข้อคิดเห็น เห็นไหม แสดงความคิดเห็นนะคะ เราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเดินไปทางไหน เออ เหมือนกับตอนนี้มากเลย เมื่อเธอเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัย เธอต้องรีบหางานทำ โรคหัวใจเป็นภัยเงียบที่เราก็ไม่รู้ตัว คิดว่าอะไรมันดูทางการ มันดูแบบไฮโซ มันดูหรูหรามากกว่าคำอื่น เฉลยตอบ ข้อนี้ง่ายง่ายจริงๆ เฉลยตอบ ตอบอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยตอบข้อนี้ค่ะ กอไก่ นักวิชาการทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าข้อกอไก่มันเป็นภาษาทางการ ส่วนอันอื่นนะมันเป็นภาษากึ่งทางการหรือสนทนาหมดเลย ครูมองว่ากึ่งนะคะ คือก็มีความแบบเออโรคหัวใจภัยเงียบ แบบ อืม นะ โอเค
นะคะแอมมี่เนี่ยจบ จบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬานะคะ เกียรตินิยมอันดับสอง เอกภาษาไทย แล้วก็เป็นอดีตคณะทำงานคลังข้อสอบของสปทแล้วก็สำนักทดสอบแห่งชาติ ก็คือเคยทำงานในเรื่องของการทำงานคลังข้อสอบเกี่ยวกับพวกโอเน็ตอะไรพวกเนี้ยนะคะ แล้วก็ครูวุฒิครูวุฒิท่านเนี้ย ก็คือเป็น อดีตนะคะเรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษ จะบอกว่าติวกับครูแอมมี่มีคนสอบบรรจุครูได้อันดับหนึ่งเป็นร้อยร้อยคน เป็นหลักร้อยนะ หรืออ่ะน้องคนนี้บอกขออวดหน่อยได้ไหมคะทำได้ทำได้แล้วค่ะเลี้ยงลูกไปด้วยเรียนไปด้วยยอมรับว่ายังเรียนไม่ขนาดไม่ไม่จบคอร์สนะได้อันดับที่หนึ่งจ้า เพราะฉะนั้นใครเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีเวลาน้อยดูคนที่เขาทำได้อะเราจะเกิดกำลังใจอย่างน้องคนนี้ก็เออหนูเพิ่งจบใหม่หนูเนี่ยได้ หรือมีบางคนบอกอุ้ยติวสพทอันดับหนึ่งอย่างเดียวหรือเปล่าไม่อาชีวะลูกศิษย์ครูแอมมี่ได้อันดับหนึ่งของอาชีวะระดับประเทศนะปีหกเจ็ด เขาตั้งเป้าคะแนนคือจะต้องบอกว่าในคอร์สอะครูแอมมี่สอนตั้งเป้าคะแนนว่าจะวางแผนยังไงวิชาละเท่าไหร่จะเอ่อนับคะแนนยังไงแล้วดูคะแนนดิเขาตั้งเป้ายังไงแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ภาคกอไก่ตั้งเป้าแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคิดดูแต่มันกระโดดมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ภาคขอไข่หนึ่งร้อยห้าสิบสามแต่มันกระโดดมาหนึ่งร้อยหกสิบสามเห็นปะ เนี่ยอันนี้ที่ครูแอมมี่ให้ทำค่ะเขียนเลยอันนี้คือครูแอมมี่ให้ทำค่ะได้ผลจริงๆ อันดับหนึ่งของอาชีวะระดับประเทศนะ เนี่ยแล้ววันที่เขาไปรายงานตัวครูแอมมี่ก็ไปส่งเขานี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องพีชนะคะ นี่น้องเขาเนาะนี่คือครูแอมมี่อันนี้ครูวุฒิไปส่งลูกศิษย์นะส่วนอันนี้ครูอุ้มครูอุ้มนี่ก็อันดับหนึ่งของประเทศนะเอกผ้าและเครื่องแต่งกายเนี่ยก็มา ส่วนท่านนี้ก็คืออันดับสามท่านนี้ก็อันดับสองอันนี้อันดับสิบสี่คืออันดับต้นๆทั้งนั้นน่ะติวกับครูแอมมี่นะคะแต่บางคนคืออาจจะมีเวลาน้อยหรืออะไรแต่เขาก็ยังติดเนี่ยบางคนนี่ติดสามสังกัดเลยสสสสปท อาชีวะก็มี นะหรือพี่ท่านนี้หูแบบชื่นชมพี่ท่านนี้แบบท่านใจสู้มากเป็นครูธุรการอายุคือแบบสี่สิบกว่าแล้วแล้วพี่เขาบอกว่าไม่ได้แล้วครูพี่จะต้องลุกขึ้นมาสู้เขาพูดคำนึงแบบโดนครูมากบอกว่าถ้าวันนี้เราท้อ เราก็จะนั่งกองอยู่ตรงนั้นชีวิตเราก็ไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้วเราลองเต็มที่เราลองฮึบสักครั้ง อ่านให้เต็มที่รีดให้สุดพี่เขารีดให้สุดจริงๆค่ะสุดท้ายได้อันดับที่หนึ่งของสำนักการศึกษาพิเศษซึ่งคนแข่งกันแบบเยอะมากอะของกรณีพิเศษอะ ครูแบบ อยากจะแบบ กราบในความพยายามพี่เขาว่าเขาคือเขาสุดอะเขาใจสู้มากอะครูแบบชื่นชมคนนี้เนี่ยคนนี้คือแบบเป็นไอดอลเลยนะ หรือเนี่ยครูดังกล่าวนี่คืออันดับหนึ่งหมดเลยนะ หรือพี่ท่านนี้อ่ะได้อันดับหนึ่งของเขตพิเศษภาคใต้ เนี่ยพี่นุริดันเนี่ยอันดับอันดับหนึ่งนะของการสอบในเขตจังหวัดชายแดนใต้พี่เขาใจสู้มากคือแบบเขาพยายามอ่านนะคือคนเหล่านี้คือบุคคลที่น่าชื่นชมนะเนี่ยมีคนบอกว่าคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจเข้าคอร์สครูแอมมี่รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกที่เข้ามาจากที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงครูแอมมี่พาเริ่มหมดทุกอย่างเอาใจใส่ทุกอย่างได้คุยกับครูแอมมี่เป็นกันเองนะคะหรือแบบสำเร็จแล้วค่ะการติวชอบเทคนิคในการติวของครูเนี่ยได้บรรจุกันไปหมดแล้ว